เฮ้ทุกคนสวัสดีครับ โอ้ว้าว เฮ้ ว้าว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  โอ้ my god คราว คราว วู้คราว คราว นี่ คราว เฮ้ elephant elephant ยี่ elephant ช้างน้อย นี่ ว้าว แมมมอส ช้างแมมมอส ว้าว โอเคช้างแมมมอส โอ้ว้าวกบ เอฟเอฟ โอ้โหนี่คือเจ้ากบน้อย นี่ เปิดกรงนะฮะใส่เข้าไปในกรงเลย ว้าวโอ้ my god เจ้ากบน้อย เอาหัวลงไปเลย เฮ้ ว้าว โอ้ ปลาโลมาทุกคน นี่ปลาโลมาใส่นี่เลย เย้ ไดโนเสาร์ ไดโนเสารัส ไดโนเสารัส Elephant elephant โอ้ elephant โอเคทุกคนออกเดินทางกันได้ ด้วยขบวน โอเค